เมื่อเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาวันที่ แปด มกราคม ร้อยตำรวจเอกสมบัติแก้วมูลมุข รองสารวัตรสอบสวนสภ.เมืองพัทยา รับแจ้งเหตุมีบุคคลพลัดตกจากที่สูง มีผู้เสียชีวิต เหตุเกิดที่คอนโดมิเนียมแห่งหนึ่ง ริมถนนเส้นทัพพระยา ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี หลังรับแจ้งจึงพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยา รีบไปตรวจสอบ ที่เกิดเหตุพบผู้อาศัยอยู่ในคอนโด มุงดูเหตุการณ์จำนวนมาก ที่ข้างอาคารตึกบี พบร่างผู้เสียชีวิต ทราบชื่อคือมิสเตอร์โจแอน เบนส์เวียน อายุ ห้าสิบแปด ปี สัญชาติออสเตรเลีย ในสภาพน่าสยดสยองอยู่ข้างอาคาร เจ้าหน้าที่ใช้ผ้าคลุมกันเป็นที่อุจาดตา ตรวจสอบพบว่าตกลงมาจากระเบียงห้องที่ สามสี่ศูนย์ทับสามแปดสี่ ชั้นที่ แปดโดยมีแฟนคู่เกย์ยืนรอให้การกับเจ้าหน้าที่ สอบถามมิสเตอร์สมโพธ ชันทวงศ์ อายุ สามสิบสี่ ปี สัญชาติลาว คู่เกย์ ทราบว่าก่อนเกิดเหตุได้ไปดื่มแอลกอฮอล์กันมาจนมีอาการมึนเมา เมื่อถึงห้องก็มีปากเสียงกัน ซึ่งปกติก็เคยทะเลาะกันอยู่แล้ว และผู้ตายก็มีอาการคิดสั้นมานานแล้วถึง สาม ครั้ง ครั้งนี้ไม่คิดว่าจะทำจริงซึ่งพยายามจะช่วยดึงขึ้นจากระเบียงแล้ว แต่ด้วยน้ำหนักตัวของผู้ตายหนักจึงดึงไม่ไหว ก่อนจะหล่นลงไปกระแทกพื้นเสียชีวิตดังกล่าว เบื้องต้นร้อยตำรวจเอกสมบัติแก้วมูลมุข รองสารวัตรสอบสวนได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวน ลงพื้นที่หาเบาะแส พร้อมเชิญตัวมิสเตอร์สมโพธซึ่งอยู่กับผู้ตายเป็นคนสุดท้าย ไปสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้งส่วนร่างผู้เสียชีวิตได้เคลื่อนย้ายไปตรวจชันสูตรอย่างสถาบันนิติเวช โรงพยาบาลตำรวจ เพื่อหาสาเหตุการตายที่แน่ชัดต่อไป
เราเมาแล้วเราก็ทะเลาะกันแต่ว่ามันเป็นเรื่อง ปกติก็ทะเลาะกันอยู่แล้วเขาก็คิดสั้นมานานแล้วแต่ว่าครั้งนี้มันจริงๆครั้งนี้เขาก็เหมือนกับว่าไม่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 ทำจริงแต่ว่าแต่ว่าเราดึงน้ำหนักเขาขึ้นไม่ได้นะเราดึงตัวเขาขึ้นมา หน้าระเบียงไม่ได้นะ
เขาเขาก็เมาเหรอ
เขาก็เมาผมก็เมาแต่ผมน่ะเมาอยู่ประมาณแปดสิบแต่ว่าเขาน่ะอาจจะเมาประมาณ ไม่ถึงร้อยน่าจะถึงแต่ว่าแต่ว่า เอาเรื่องจริงนะพี่ปกติก็ทะเลาะกันอยู่แล้วแต่วันนี้นะมัน ผมก็งงเลย
ทะเลาะเรื่องอะไรอะพี่
แต่ผมคิด ทะเลาะเรื่องที่ว่ากลับมาห้องแล้วบอกว่าเขาเซล่มอะไรอย่างเงี้ยในห้องแล้วผมก็ไม่ชอบอย่างเงี้ยผมก็เลย
อ่า อืม
complain เขาไปว่าผมไม่ชอบตรงที่ว่าเธอจะมานอนอ่าไม่ใช่นอนเซล่มเซล่มอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เลยเกิดอาการน้อยใจ
อืม อืม อืม
แต่ว่านี่งงมากเลย
เขาโหนลงมาเหรอ
โพสลงมา
โหนลงมาแล้วพี่เข้าไปช่วย
ใช่ใช่ใช่ผมเข้าไปช่วย
อืม เขาทำงี้บ่อยไหมครับ
สามครั้ง
สามครั้งแล้ว สัญชาติอะไรอะพี่
แต่ผมคิดว่าแฟนคนนั้นมันตายแล้ว ออสเตรีย
อะไรนะ
ออสเตรีย